ชุดผ้าไหมที่ถอดแบบมาจากสรีระร่างกายของมนุษย์ตั้งแต่หัวจรดเท้าภายใต้ชื่อชุดสังขารเป็นแนวคิดที่นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาใช้ออกแบบชุดผ้าไหมร่วมสมัยส่งเข้าร่วมในการประกวดชุดผ้าไหมและออกแบบลายผ้าร่วมสมัยครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากกว่า สองร้อย ผลงาน
ผลงานของเราเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากร่างกายของคนเรา ใช่ครับเราก็เลยหยิบยกร่างกายของคนเราเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบแล้วก็ตัดเย็บชุดด้วยครับก็คือเราจะเหมือนใช้เป็นเอ่อกึ่งงานศิลป์เนาะใช้เป็นกึ่งงานศิลป์ในการทำชุดนี้ออกมาใช่ภายใต้คอนเซปต์สังขารครับ
สังขารชุดผ้าไหมไทยร่วมสมัยตัดเย็บโดยฝีมือเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่นำผ้าไหมทอมือจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านทอผ้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นมีอาชีพเสริมยกระดับรายได้ของราษฎรให้เพิ่มสูงขึ้นและช่วยเหลือตนเองได้มาตัดเย็บเป็นชุดร่วมสมัยซึ่งแต่ละผืนล้วนแล้วแต่มีความประณีตสวยงาม
สำหรับผ้าที่ใช้นะครับจะเป็นผ้าจากศูนย์ศิลปาชีพ ซึ่งผ้าของศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยครับจะเป็นการที่รวบรวมครับผ้าทุกๆผ้าของประเทศไทยนะครับ ผ้าที่ใช้นะครับจะถูกถ่ายทอดผ่านดีไซเนอร์รุ่นใหม่ ที่ออกแบบผ่านผลงานที่สวยงามนะครับ เพื่อให้ ถูกจริตกับวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับ แต่ผ้าไหมนี้ใส่ได้ทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดทำงานหรือว่าชุดใส่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย
งานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่เยาวชนไทยได้แสดงศักยภาพบนเวทีระดับโลก
มันเป็นการยกระดับการศึกษา ที่มันได้ทำจริง จากโจทย์ยากๆนะคะ แล้ววันนี้เขาได้รางวัลเนี่ย มันไม่ใช่รางวัลแรก นะคะเขาปีที่แล้วเขาได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง แล้วปีนี้เขาได้มารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการรักษามาตรฐาน อันนี้เป็นการเรียนรู้แบบก้าวกระโดด แล้วได้ทำจริง
การประกวดชุดผ้าไหมร่วมสมัยนอกจากจะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรผู้ทอผ้าไหมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกเยาวชนไทยให้ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมีความภาคภูมิใจในผ้าไหมไทยรวมไปถึงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผ้าไหมไทยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายสร้างโอกาสเชิงพาณิชย์ทั้งในและต่างประเทศต่อไปด้วย ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ดที วีอีสาน
อืม
รายงาน
เออนี่สมัยใหม่เขาใส่อยู่นี่เนาะ